สวัสดีค่ะอยู่ช่อง akmi channel วันนี้อยู่กับรายการ เข้าครัวจ้า ครัวจำได้ไหม ที่ไหน ที่ไหน นี่คลิปนี้ไง นี่ ที่เดียวกัน ขอเชิญต้อนรับคนคนเดิม ขอเชิญคุณน้องเมย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ย
ไอ้
ทางนู้น
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาในรอบเกือบ2
อ้าว
ปี เย่
ได้ค่ะว่าเราจะมาทำเมนูเดิม แต่
เย่
เราจะทำเป็นแบบใหม่ ก็คือ
บัวลอยไข่มุกเอ้ย
บัวลอย cookie and cream
โอริโอ
ไปดูวัตถุดิบกัน
เย่
ไปเว้ย เสร็จแล้วเราก็เตรียมแป้งแล้ว ซึ่ง กว่าจะเตรียมเสร็จนานมาก ซึ่งเราก็จะได้แบบนี้ แป้งข้าวเหนียว2ถ้วย แล้วก็แป้งมันสำปะหลัง2ถ้วย ขั้นตอนต่อไปทำอะไร
ก็จะเป็น
การปั่น
ต้องมีถ้วยไว้ใส่แป้ง ของ Cookie and Cream และก็ครีมของ Cookie and Cream
แล้วก็นี่
อันนี้เป็นที่ยำแป้ง
ยำแป้ง โอเคขั้นต่อไปเราทำการแยกระหว่างครีม กับคุกกี้ แล้วแต่ต้อง ทำการแยกระหว่างครีมกับแป้ง โอเคระหว่างทำเราก็จะถามไปด้วยว่าแบบ ถามอะไรเดี๋ยวถามว่า มี ศิลปินที่ชื่นชอบไหม
ไม่ชอบใครอ่ะ
โอเคเขาบอกเขาไม่ชอบศิลปินใครคนไหนเลยนะเสียใจด้วยนะแล้วก็ ชอบฟังเพลงแนวไหน
ได้หมด
ได้หมดก็คือไม่ติดมันจะเป็นแนวร็อกแนวอะไรต่างๆ
ได้หมดเดียวได้หมด
ต่อไปเอาไงต่อ
เราจะทำการ ปี้จนป่นของ Cookie and Cream
Now, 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 yes.
โอเคหลังจากที่เรา ทำแป้งให้ละเอียดแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้
เหมือนดินเลย
กำลังกินดิน
เฮ้ย เป็นข้าวเหนียว เทไป เป็นสอง แป้งมัน ทุเรียน เทไป
เสร็จแล้วต่อไป
ก็ทำการเท โฮโฮ เทไป แล้วก็ ครีมที่เราแยกไว้ เทลงไป
ลงไปเนี่ย
เทลงไป จากนั้น ล้างมือ
ล้างแล้ว
ให้สะอาดที่สุดในโลก เรียบร้อย ทีนี้เลยเท water
เอาละ
หยิบของตัวเองเลยผม จะไม่เทไปหมดก่อน ค่อยๆเท อันนี้ก่อน ย้ำเลยพี่ รออะไรอ่ะ ล้วนก็เติมน้ำเพิ่ม เราใช้น้ำแบบค่อยๆเติมนะอย่าเติมไม่หมดโอเค
โอเค
เพราะว่าบางทีแป้งมันเหนียว แล้ว พอมันเหนียวใช่ไหมมันก็มีวิธีแก้โดยการเติมแป้ง แล้วถ้าเราทำแบบเนี้ย แล้วเราเติมแป้งไปโดยที่เราตวงส่วนผสมไปแล้ว เราใส่แป้งส่วนเกินไปอีก เราอาจจะทำให้บัวลอยเราเสียรสชาติได้นะคะทุกคน
แอบมีประสบการณ์ด้วย
เย่ ทำมาเยอะแล้ว ตัดเล็บด้วยนะมันเข้าซอกเล็บ ไม่อร่อยนะบางทีเราไว้เล็บยาวใช่ไหมแล้ว เราทำความสะอาดเราล้างมือบางทีสบู่มันเข้าไปไม่ถึงซอกเล็บเด้อเด็กๆ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มอันนี้แหละแบบ เริ่มมาเริ่มมาเห็นปะ เห็นไหมของน้องเอิญนะดูของน้องเอิญ
นี่ฮะ
เดี๋ยวนี่เลยแล้วบางทีอ่ะบางส่วนผสมที่เราใช้อ่ะอย่างเช่นฟักทองเนี่ยมันมีน้ำในตัว แล้วบางทีอ่ะ เราเทส่วนผสมฟักทองไปใช่ไหมมันร่วน นี่แหละปัญหาเนี้ยเจอบ่อยมาก พอ แป้งที่เราต้องการแบบเป็นสีเหลืองใช่ไหมเราก็ใช้ฟักทองแล้วที่มัน มันแบบเหลวมากแป้งเหลวมาก อันนี้ต้องคำนวณด้วย บางทีวัตถุดิบที่เราใช้อ่ะมันมีน้ำในตัวของมันอยู่แล้ว มันก็เลยเหลวได้ นะ
อุ้ยมันเป็นก้อน อุ้ยพูดไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะคะ อุ้ย
อุ้ย
เอาเรียกว่าเพศหญิงรูสีรูแปด นี่ ของเมย์ได้ที่แล้ว
อุ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว
นี่ของเราก็เริ่มมา นี่เห็นไหมพอมันได้ที่มันจะแบบสลามเลยเหมือนเลยอ่ะเอ้ย เห็นไหมเหมือนช็อกชิปอยู่นะเห็นป่ะในกล้อง เนี่ยมันจะแบบ
อุ้ยถ้วยน้ำเกะกะว่ะ
มันจะไม่ติดมือไปเนี่ยเห็นไหมไม่แป้งแบบไม่เหลือแล้ว มันจะเป็นแบบนี้นะนวดไปเรื่อยๆเลย สนุกมาก ทำสลามอ่ะ สลามกินได้ เนี่ยเราก็จะถ้ามันมีแป้งมีอะไรติดอยู่อ่ะ ใช้ เราปาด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 เรายำอีกรอบ ถึงขั้นตอน ปั้น
โอเคเรามาเริ่มปั้นกันเลย
บางคนอาจจะเอาแป้งไปเซตในตู้เย็นใช่ไหม ไปแช่ไว้ แต่เรา ไม่ทำ ก็ขั้นตอนการปั้นเนี่ยเราใช้แป้งมันช่วยเด้อ เราเตรียมถาดไว้ก่อนถาดที่เราจะใช้ เทไว้ครับเยอะไหมไม่รู้เหมือนกัน ลูบไปเลยทุกคน ลูบไป ดู
ขอรูปแบบเซ็กซี่หน่อย
ครั้งที่นึกถึง
นี่ เอาให้ทั่วๆเด้อ อย่าให้แป้งมันเกาะมันเป็นก้อนนะ โอ้ถ้ามันเยอะเกินก็ ช่างของมันอะ เนี่ยถ้าแป้งมันเกินก็อาจจะเคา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 ะหน่อย นิดนึงสักนิดนึงใช่ไหมแล้วแป้งก็ตกมาตรงนี้ เราปาด แล้ว เราสามารถให้อีกคนถ้าเราปั้นสองคนใช่ไหมเราก็ให้อีกคนจุ้มตรงนี้ก็ได้ตรงที่เราเกลี่ยไว้ ก็เราก็ นี่ วางเท้าบนมือแบบนี้ด้วยนะนี่ เพื่อที่บัวลอยเราได้ปั้นมันง่ายๆแล้วก็ไม่ติดมือเราด้วยต่อไปเราจะ ปั้นแป้งเลย นี่ปั้นเป็นรูปเลย
ใหญ่ปะ
เฮ้ยพอดีคำอ่ะ
ไม่ใหญ่คน
พี่ไข่ เนี่ยแล้วมันก็เล่นสปีดใช่ไหมแล้วมันเราก็จะกลายเป็นแบบ
เออ เขาก็ไม่รู้หรอกว่ากูพูดอะไรกันตอนนี้
อุ้ยเหมือนลูกชิ้นปลาเลย
อุ้ยใหญ่
ทำไมลูกเล็ก
ขวด
เฮ้ยแต่ว่าไม่ฟัน ปั้นกลมๆได้แหละจะได้ไม่แตก รู้ว่ามันแตกได้เลยดูดิมีรอยไปเลย
ปั้นสี่เหลี่ยมให้
ปั้นลูกตรง
ควายเอาไง
ปั้นลูกจรวดด้วยอ่ะ
อุ้ยสี่เหลี่ยมมันเท่ว่ะ
นี่อารมณ์บูด
ไปครับเนี่ย
นี่นะ ถ้ารู้สึกว่าชุมชนมันเริ่มแออัดเราทำนี้ แต่ระวังนะ
กูไม่ไปเลย
ถ้ามันไม่ไปก็ ช่วยน้องหน่อย นะ ถ้าน้องติดกันจะลำบากแต่เนี่ยใครปั้นอันใหญ่มันแม่งกิ้งไม่ไป นะ ปั้นดีๆเวลาปั้นอะปั้นกลมๆอย่าปั้นที่เละแบบนี้นะ
อยู่ที่เดิม
ไอ้ของมึงอยู่ที่เดียวหมดเลย
โอเคเราไปถึงขั้นตอนการต้มบัวลอยซึ่งเละเทะมากตอนนี้ทำการต้มน้ำอยู่ นะ สภาพก็จะเป็นเช่นนี้ ก็จะติด
เหมือนเม็ดปุ๋ยอะ
ตอนนี้เรารอให้น้ำมันเดือด
ครั้งที่นึกถึง
โอเค น้ำเดือดแล้ว ใส่กันเลยดีกว่า ใส่กันเลยดีกว่า
ใส่กันเลย
เราได้ทำการ เอาเม็ดบัวลอยที่เราปั้นเนี่ยไปอยู่ในหม้อแล้ว
โอ้แล้วกูจะบีบอะไรยังไงวะ
โอเคขั้นตอนต่อไปเราจะทำการตักแล้วก็น็อกน้ำเย็นแยกกับเพื่อความปลอดภัย
Safety first โอเคนี่คือน้ำเนี่ย
1 2 3ว้าว
หุยหมิงเลย
อย่าพูดนะคะ
ก็แย่ น่ากินอ่ะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วไปดูหน้าตากัน โอเคหลังจากที่เราทำเสร็จกันแล้วเราจะเริ่มการชิมกันโอเคมาเราเริ่มชิมกันเลยอุ๊ยหน้าตาได้อยู่นะ
นี่เริ่มจากสีขาวนะ
นี่ค่ะโอเค
ไปนะตาโตโต แป้งไม่สุก ลองสีดำดูนะ
นี่แล้ว
ทำไมแป้งมันแข็งวะ อันนี้นุ่ม
เอา
อาจจะต้องกินกับนมเยอะๆ
กูได้จูดี้
ข้างที่เราก่อนไม่หวานเลย ครั้งที่แล้วเราน้ำที่กะทิแล้วก็น้ำตาลไง รอบก่อนโคตรหวานรอบนี้โคตรจืด
โคตรจืด ไม่มีไหนพอดีบ้างวะ
รอบหน้าโอวัลตินดีกว่า ประสบการณ์ เหมือนแบบอาหาร MRT อ่ะ MRE เหรอ
M I A M R T รถไฟ อะไรอ่ะอยากจะฝากไหม
ไปตามไอจีได้นะจ๊ะทานี่เม THANY
แปะให้ก็ได้
_MAY นะจ๊ะ เดี๋ยวนะบอกงานคอร์สวันที่10พฤษภานะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย